สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีลูกค้าเข้ามารับหมากเตี้ยถึงที่สวนนะคะ เราจะไปยกหมากเตี้ย200 ต้นค่ะ นี่นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นออเดอร์นะคะที่ลูกค้าเข้ามารับที่สวนนะคะ200 ต้นค่ะแล้วก็นำขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นหมากเตี้ยค่ะ 3-5 ปีก็จะเริ่มติดผลนะคะเพื่อนนี่ค่ะเป็นไซส์เล็กไซส์หางปลาทูนะคะซึ่งลูกค้าก็ต้องเอาไปเลี้ยงต่อสัก1-2 เดือนค่ะ